เอ๊ะทำไมคราวนี้ไม่โฟกัสอะ
แล้วแม่กูมาอย่างวะ กูให้แม่ดูรูปให้กูให้แม่ดูรูปมึงอะที่มึงเป็นถือไม้ดามอะ
แล้วไงต่อ
วันนี้แม่บอกแม่ถามว่าแล้วมันแม่เห็นมันใช่ไหมแม่บอกว่าไอ้นั่นมันใช่ไหมบอกว่าใช่แม่วันนี้แม่บอกว่าเหมือนกูมาเลยเนาะกูบอกว่าเหมือนมากแม่วันนี้มันแม่บอกว่ามึงอะในรูปแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่กูบอกว่าอะจริงอะมันใส่แล้วเข้านะ
แล้วไงต่อแม่
แล้วแม่บอกว่ามึงสูงกูบอกว่าส้นสูงค่ะอะไรแม่
โหแล้วตัวจริงกูสูงขนาดนั้นเปรตแล้วล่ะ
ไม่หรอก มันอยู่แบบกูอยู่นะมึงอะ เออแม่
เดี๋ยวกูต้องพรุ่งนี้กูก็จะไปซื้อรองเท้าสีดำ ไอพิมพ์มันส่งกูแคปแล้วให้พิมพ์ส่งมาให้แล้ว
พิมพ์จะเป็นเหรอวะมึง
กูมึง
เดี๋ยวเขา
กูไม่ไหวกับไอพิมพ์ว่ะ
เขาบอกว่า
แต่ไอพิมพ์มันลงทุนมาแล้วอะ
ลงแล้วเหรอ
มันเตรียมซื้อมันไปดูชุดแล้ว ไม่รู้อ่ะมันอาจจะไปพรุ่งนี้หรือวัน
แล้วมันไม่ปรึกษารุ่นพี่เลยนะเว้ย
เนอะทำอะไรตามใจตัวเองเลย
ลูกครูก็มาขอเป็นสามคนแล้วนะ แล้วทางหมดที่พี่เขานับมามีเก้าคนไง มีมึงแล้วหนึ่งลูกครู
เนาะ
พิมพ์อาจจะไม่ได้เป็นเชื่อกูเปล่า ก็บอกให้ซื้อวันที่ห้า
แต่ละแล้วถ้าเกิดไอพิมพ์มันซื้อมาแล้วอะ
ซื้อมาแล้วก็ซื้อดิมันไม่ปรึกษารุ่นพี่เองอ่ะกูก็บอกอยู่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นมันก็ไม่ฟังกูเพราะว่าลูกครูมาขอเป็นตั้งสามคนลูกครูอ้อยอ่ะ
อะไรไอเด็กคนนั้นที่มันชอบมากอดพี่มิ้นท์น่ะ
ใครวะไม่รู้ดิ
เด็กคนนั้นน่ะ ที่มันชอบแย่อะ อ่าตอย